ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ solution หรือสิ่งที่เราพัฒนาออกมาเนี่ยมันดีพอหรือยังเรามีวิธีการที่จะนำไปทดสอบกับตลาดอย่างรวดเร็ว โดยหลักการนี้เราเรียกว่า เอ็ม วี พี Minimum Viable Product ผมลองยกตัวอย่าง สาม รูปแบบง่ายๆ ที่คนชอบใช้กัน รูปแบบแรกสุดเนี่ยเราอาจจะมีการทำข้างหน้าบ้านเอาไว้ อย่างเช่นเราทำเว็บไซต์เอาไว้ ผมยกตัวอย่างแพลตฟอร์มที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำ online training หน้าบ้านเนี่ยเราอาจจะมี list ของคอร์สต่างๆเอาไว้ ส่วนระบบของการ booking การชำระเงินเนี่ยอาจจะเป็น manual ทั้งหมดก็ได้ ก็คือพอลูกค้าสนใจทักมานะครับทีมงานเราเนี่ยจะเป็นคนที่คอย book ลงตารางให้ส่งรายละเอียดให้แล้วก็ส่งช่องทางการชำระเงินให้ รูปแบบที่ สอง ก็คือเป็นการออก product จริง ๆ ที่ใช้งานได้จริงนะครับออกสู่ท้องตลาด แต่ว่าเราพยายามลดฟีเจอร์ หรือฟังก์ชันบางอย่างที่ยังไม่จำเป็นในตอนแรกสุดเนี่ยตัดออกไปก่อนนะครับแล้วก็ทำให้มันเล็กที่สุดมันสั้นกระชับที่สุด รูปแบบที่สามนะครับที่เราสามารถทำ เอ็ม วี พี ได้เนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของการทำ prototype ก่อนเนาะหรือว่าบางทีเนี่ยจะเป็นลักษณะของการ pre-order ผมยกตัวอย่างเคสนี้อย่างเช่น Dropbox นะครับตอนที่เขาออก product แรกๆเนี่ยเขามีแค่ prototype แล้วก็คลิปวิดีโอหนึ่งคลิปที่ทำ demo แค่นั้นเอง ปรากฏว่าก็มีคนสนใจจากคลิป demo นั้นนะเยอะมากๆเลย ถ้าหลายคนเนี่ยลองเข้าไปดูใน Kickstarter นะครับเราจะเจอผลิตภัณฑ์เนาะที่เป็น demo เป็น prototype เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็จะให้คนเนี่ยมา funding ถ้าเกิดว่าเงินทุนถึงขั้นระดับนึงเนี่ยเขาก็จะทำเป็น mass production ออกมาสู่ท้องตลาดนั่นเอง ก่อนที่เราจะออก เอ็ม วี พี นะครับเราต้องมีการคิดถึงตัวชี้วัดก่อนเนาะมีเป้าอย่างชัดเจนว่าถ้าเกิดว่าดัชนีชี้วัดของเราเนี่ยถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเราก็จะมาตัดสินกันต่อว่าเราจะไปต่อกับผลิตภัณฑ์นี้ หรือว่าเราจะไปหา solution หรือออกผลิตภัณฑ์อื่นนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของ เอ็ม วี พี นะครับ